แกงไก่หน่อไม้ดองพร้อมเสิร์ฟครับผม เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้ม หน่อไม้ครับในน้ำเดือดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อเอาความเค็ม ของหน่อไม้ออก ตั้งน้ำกะทิเลยครับ พร้อมกับ พริกแกงพริกแกงเราก็ใช้พริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เพิ่มได้นะครับ เราจะทำการเคี่ยวไปเรื่อยเคี่ยวจนกว่าพริกแกงจะแตกมันนะครับ พริกแกงและน้ำกะทิให้แตกมันเลย เพื่อจะได้หอมๆนะครับ เพิ่มความหอมของแกงนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ค่อยถนัดเรื่องการ ทำพวกแกงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองทำดู ก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะ รับประทานได้หรือเปล่า ปรุงพริกแกงด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ คนน้ำตาลปี๊บให้แตกเลยนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่าพริกแกงเราจะแตกมันนะครับ แกงได้ที่แล้วก็เราจะใส่ ไก่นะครับนำไก่ลงไปผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผัดไปจนกว่าไก่จะสุกนะครับ ไก่ที่ ที่เอามาใช้นะครับก็เป็นอกไก่นะครับก็จะ ไม่มีมันเลย ก็จะเอาหนังออกทั้งหมดครับ เติมหัวกะทิลงไปครับผม ถ้า ใครชอบ น้ำใสๆหน่อยก็เติมน้ำไปได้นะครับตามใจชอบแต่ แต่ผมนี่ชอบ เข้มข้นครับ หัวกะทิมันๆเลย เมนูนี้นี่ก็ถ้าเกิด ใช้น้ำเยอะนี่ก็ไป ทานกับขนมจีนได้เลยนะครับ ใส่น้ำเยอะ ทานกับขนมจีนได้เลย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะ
กระดกเลย กระดกนี่
เราก็นำหน่อไม้ดองนะครับลงไป
ตวดอ่ะ
คนกับแกงให้เข้ากันเลยครับ
สีสันอย่างนี้อ่ะ
นี่ไงเพราะว่ากลิ่นของหน่อไม้จะได้เข้าไปกับ
รสชาติได้แล้วก็ขาดสีสันอยู่
แทรกเข้าไปในเนื้อไก่เลยครับ มันจะทำให้มีรสชาติของ หน่อไม้ดอง และกลิ่น เข้าไปใน ชิ้นเนื้อไก่ด้วยนะครับ ก่อนจะทำการปรุงรสนะครับชิมก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า หน่อไม้ที่เรา เอามาเอามาใช้เนี่ยมีรสชาติเค็มแค่ไหน ปรุงรสได้ตามชอบเลยครับ รสเด่นๆก็จะมีหวานเค็มเผ็ด ก็จะเน้นไปทางเค็มนิดนึงนะครับ ออกหวานๆเค็มๆ ก็รสชาติจะประมาณนี้ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ใส่พริก ปกติจะเป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับพริกชี้ฟ้าพอดีที่บ้านหมดก็เลยใช้พริกสดแทน พริกใบมะกรูด ใส่ไปเลย
แน่นอนใส่พริกกาดมันยาก
ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุด
ทำสิครับโอ้มีอย่างนี้ด้วย
ท้ายๆนะครับ ก็ เรื่องการใส่ผัก เพิ่มความหอมเพิ่มความสวยงามนะครับ สุดท้ายครับใบโหระพาใส่ไปเลย เพิ่มความหอมและสีสันที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ทำนี่ จะกินได้หรือเปล่าก่อนอื่นก็ต้องขอ เอ่อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบคลิปนะครับ
แหมมันช่างหอมฉุย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำแหลก
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ